โอ้โห อย่าตดนะเว้ย แม่นไม่แม่นเดี๋ยวดูการเอาเข้ากระชัง
ขณะนี้ก็ยังกำลังเย่อสวายสิบกิโลครับ
เก็บนั่นไว้นะกระชัง
ครับ
จุ่มไว้นั่นแหละ มันต้องดิ้นมัน
ได้
คนเยอะปวดแขนแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
วีบอกรอกัน
มามาแล้วนะนี่คุณอิทคุณอิทนี่ นี่กัน
มองกล้องครับ
อ่าเป็นไงครับ
โชว์ด้วย
อ๋อ